ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้โยกับผมเออ่ตัวลันเดลต้าวันนี้ผมจะมารีแอคคลิปของ t r u e Horror Story POV กันนะครับชื่อว่า Bottle Cap เลยค่ะกัดไต่ฟุ้งนักชิลพีค up the phone กัดไต่ฟุ้งนักชิลอ้าวผู้หาใครอยากเป็นลูกเป๋า

Bawa sini mah. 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 เออไอโฟเซนมาโทษไวมาโทษฉันยืนูกัดตาคนใส่ลืมไว้ไหนอ่ะเพื่อนไอ่าเนี่ยะวจิไอไม่ทนดยเาตอผ่านว่าแดยอั ปกเสียเร็ตเท้อกวิดตนิสักับกูตกดีังกาเดียวตอโอ๊ะ็ยี่ที่ี่วงน้เลยเี่เออเป็นลูกแมวด้วยวะเดี๋ยวนะรู้ใจ B, yeah, B. Angkatlah syul, kena si aku kau. Angkatlah syul, kena si aku kau. kau uh aku -huh. tak oh, nak lepas sains. Win, win. เอ้ยชื่อผมดีกว่าผมชื่อหินนะทผู้ชมชื่อจริงๆอนะ่ะเขชื่อเต,ต็มๆผมพีพอทีวุูยแล้วเพียงยกลันลั<ก>้ะได้กและสามมื่ยวินไม่วีด่วนแล้วเนี่ยก็มันตัก็ได้ผมโอ้อยเ้ยสามมื่นวินดับบี้ดับยี้ยับี Já. yeah telefon dah. Hello. kau call ada rumah. Daripada. aku kau kau. Pasal ni. Eh. Kau ok kita. Tak, tak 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 apa-apa. Eh. Aku kau ni kau kami, kau ni. Sampai jadi. Kau kau tanya Aku kat daerah rumah daya. Sini ni. Aku ni kau mihab ah. macam apa ni? Ah, tak tahu sini. Kau mana sekarang? Aku kat Pondok Gede. Pondok Kau ada dia bermain sa Allah. Ah. Tak. के के मैं मैं मेरी प्रॉब्लम ला तब ओके ओके के 50 दिन बस तो करा देना है ओके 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 या कोकेदा हेलो 100 100 कोकेदा हेलो कोकेदा तोनी कोकेदा हेलो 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 Kuki er verið Вас Okk Schools Helo Helo Kuki Hela Alwin Helo glorious Ég takk tengi img að vera Kuki Hæ detailed Elera Kuki Du täl við بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من بسم الله الرحمن الرحيم قل من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شَذّ حاسد إِذَا حَسَدَ أوكي ها. أوي ركزوا بقى ผมสรุปแล้วท่านผู้ชมไม่ตกใจไปสี่กว่าดอกหรือสามสองหรือสามนี่แหละจะไม่ได้ <c oughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ดูมาจนจบแล้วก็ดูผมดุงมาด้วยเออก็ขอให้ท่านผู้ชมอยากใครอีะยีกูหล่นหรือเปล่าวะแล้วขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้ชีว,วิตอย่างสุขมีสุขสบายแล้วครับอย่าอย่าให้เจอผีเลยขอบคุณครับ